สวัสดีครับ ช่องคนจะเที่ยวนะครับทุกคนวันนี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับมาทำสถานที่ เขาดาว กันนะครับผม วันสิ้นปีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะทำสถานที่ตรงนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะครับว่าสถานที่ของเรานะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมนี่นะครับแล้วก็อยู่ที่บ้านสวนโฮมฮักนะครับ บ้านสวนของเราเองนะครับ ผมนี่นะครับ ผมบรรยากาศ โดยรอบนะครับผมในนี้นะครับ พี่กรณ์กำลังเตรียมสถานที่นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะ จัดแบบสวยๆเลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับว่าสถานที่ของเราจะเป็นยังไงนะครับผมโปรดติดตามต่อไปนะครับ หลังจากที่เรามัดผ้าผืนนั้นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมไม้ไผ่นะครับสามอันเพื่อจะทำเป็นเหมือนโดมนะครับ หรือเหมือนกระโจมนะครับ ผมตรงนี้นะครับทุกคน จะบอกว่าบรรยากาศคืนนี้จะต้องฟินน่าดูเลยนะครับผม เราจะอาเดป ให้เป็นแบบไหนนะครับ ตามสไตล์ของบ้านสวนโฮมฮักนะครับผม นี่นะครับ เราจะเที่ยวกัน แบบ อยู่บ้านนะครับผมเขาดาวอยู่บ้านเราจะไม่ไปที่อื่นนะครับผม น้องออฟมาช่วยพี่กรณ์จับหน่อยเร็วพี่กรณ์จะมัดลวด นะครับผมเดี๋ยวเรียกน้องมาช่วยนะครับ เพราะว่าคนจะเที่ยวกำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวช่วย มัดก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะทำตรงนี้นะครับผมนี่รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะสูงกว่านี้นิดนึงนะครับผมแต่อันนี้เราทำเป็น อันนี้ก่อนนะครับ เป็นกระโจมนั่งสวยๆนะครับ ทุกคน บรรยากาศเย็นนี้จะต้องฟินน่าดูเลยนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ แล้วเราก็จะมัดอันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ทุกคนเราจะมัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะอยู่แน่นๆนะครับ เพราะว่า ต้องมัดให้แน่นนะครับ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศคือลมแรงมากเลยนะครับผม แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ ลมก็จะแรงมากกว่านี้อีกนะครับ ฉะนั้น ความแข็งแรงความคงทนนะครับ จะต้อง สำคัญที่สุดนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่เรา มัดเป็นสามเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะเอาผ้านะครับมามัดใส่ตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะทำเป็น แบบบรรยากาศเหมือนแคมปิ้งนะครับ ในการฉลองปีใหม่ของเรานะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็คือนะครับท่ามกลางแสงแดดนะครับผม เพื่อที่บรรยากาศยามเย็นนี้นะครับ จะจะได้ฟินๆกันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำอันนี้นะครับ ยาวต่อไปนะครับผม นี่นะครับ ทุกคนเห็นสายรุ้งไหมครับ สวยๆไหนครับ ขอดูหน่อยนะครับ นี่ระยิบระยับระยิบระยับระยิบระยับนะครับ ทุกคน
ต่อกัน
เห็นไหมครับผม
ต่อหน้าใด ต่อสองสี
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม แค่คิดถึงตอนกลางคืนนะครับ ตอนเขาดาวก็สนุกแล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับผมตอนนี้นะครับ เราก็ เอานี้นะครับมา เขาเรียกว่าอะไรครับนี่ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับนี่
สาย สายรุ้งบ่
สายรุ้ง ฉลองปีใหม่นะครับ นี่เราก็จะมาพันใส่ตัวนี้นะครับ ใส่กับเสาของเรานะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ฟินๆนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ผมเราจะทำอย่างนี้นะครับ เป็นความสุขเล็กๆของ บ้านๆนะครับ คนบ้านๆอย่างพวกเรานะครับ ผมนี่นะครับ เราไม่ต้องไปเที่ยวเขาดาวในสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็ระบาดหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกคน เราสามารถเที่ยวและมีความสุขได้ในแบบฉบับของเรานะครับ ผม กินเฉพาะในครอบครัว เที่ยวในเฉพาะในครอบครัวก็สนุกแล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนอ้อมเลยนะครับ ทุกคน เราจะทำทุกเสาเลยนะครับผม เพื่อความสวยงามนะครับ ของคืนนี้นะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราพันด้านนี้เสร็จนะครับ ทุกคน เราก็จะพันอีกด้านหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ พันอีกเสาหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาให้ถึงข้างล่างเลยนะครับ นะครับ เราจะพันเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะพันเป็นสีทองนะครับผม โอ้ สีทองนี่สวยมากๆเลยนะครับ ทุกคน คนจะเที่ยวชอบมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ สีทองกับสีม่วงนะครับ จะอยู่คู่กันนะครับผม สวยงามมากๆเลย มาเที่ยวด้วยกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ที่บ้านสวนโฮมฮักนะครับผม นี่นะครับผม ก็พันจะเสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้คือ ฟินๆนะครับ มองด้วยตาเปล่าคือแบบระยิบระยับสวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าในวิดีโอจะเป็นยังไงนะครับ ในคลิปจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ดูจากนี้นะครับก็คือ สวยงามมากเลยนะครับ ระยิบระยับสวยงามมากนะครับ
อัน
นี่นะครับผม ด้านบนนะครับเราก็จะเอาเป็นกังหันลมแบบนี้นะครับหลากหลายสีสันนะครับทุกคน มาใส่ข้างบนนะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับผม นี่นะครับ เราจะประดับตกแต่งแบบนี้นะครับ จริงของพวกนี้นะครับก็มันมีอยู่ที่บ้านสวนของเราอยู่แล้วนะครับเราก็มา อะแดปใช้นะครับผม ประดับใช้นะครับผมนี่เห็นไหมครับ ก็จะ พัด
ไม่ดันมา
วิ่ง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 นะครับผม
ดันมา พูดแหม
นี่นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน ว้าว นี่นะครับบรรยากาศ การเตรียมสถานที่เขาดาวปีใหม่นะครับ นี่นะครับผมหลังจากที่เอาขึ้นแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ การฉลองแบบบรรยากาศบ้านนานะครับทุกคน ง่ายๆนะครับสบายๆนะครับผม และทางนู้นนะครับเราก็จะดึงไปทางนู้นเลยนะครับต้นแคนู่น ไม่เอาไปตรงต้นแคหรอครับ เอาไปตรงต้นแคได้ไหมถึงไหมตรงนู้นน่ะ
จะกลัวมันจะล้มน่ะลมมันพัดแรง
ไม่ล้มหรอก นี่ เห็นไหมครับผมที่ผมบอกว่า ลมที่นี่แรงมากนะครับผมแต่เราก็จะ ทำให้มันอยู่นะครับบรรยากาศแบบฟินๆบ้านๆนะครับผม นะครับ ถึงแม้เราจะทำกันแบบนี้นะครับแต่ว่าไอเดียนะครับต้องช่วยกันคิดนะครับทุกคน ช่วยกันคิดไอเดียนะครับเพื่อความสนุก และสนานของเย็นนี้นะครับผมนี่นะครับบรรยากาศ สุดยอดมากเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมีจุดพลุฉลองปีใหม่ด้วยนะครับผม พลุเล็กนะครับทุกคนไม่ใช่พลุใหญ่ไม่ต้องตกใจนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะดูตอนที่เราจัดสถานที่เสร็จแล้วนะครับผมตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม นี่นะครับทุกคนสถานที่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เราก็จะ ได้แล้วนะครับผมตอนนี้เราจะปูหญ้าเทียมนะครับข้างล่าง เพื่อความฟินของเรานะครับ บรรยากาศคืนนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราชมกันนะครับทุกคน
นอนได้
นี่นะครับเดี๋ยวเราคอยดูนะครับตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตอนเย็นๆตอนค่ำๆนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้บรรยากาศก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับผมนี่นะครับ ที่เขาดาวของเรานะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเรากำลังเตรียม อาหารเขาดาวนะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับ ก็เป็นลูกชิ้นนะครับแล้วก็ นี่ก็จะเป็น พวก snack นะครับพวกของกินพวกเป็นถั่วพวก ขนมขบเคี้ยวนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ ไส้กรอกนะครับเราอันนี้เรา ออเดิร์ฟก่อนนะครับกินรองท้องก่อนนะครับผม เครื่องดื่มยังไม่มีนะครับผมใครอยากกินอะไรก็ซื้อมาเองนะครับผม อันนี้ของพี่เขานะครับนี่อากาศก็เริ่ม เย็นแล้วนะครับตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วนี่บรรยากาศ อาหารของเราก็ พร้อมแล้วนะครับวันนี้นี่นะครับ ของกินของเรานะครับผม ทุกคนดูจาก ตัวนี้นะครับที่ป้ายปีใหม่นะครับมีลม บรรยากาศคือเย็นมากเลยนะครับเย็น คือไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเย็นสบายนะครับทุกคน นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู นี่นะครับพระอาทิตย์ตกดินนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายจากมุมทางนู้นให้ทุกคนดูนะครับว่า มันจะสวยมากๆเลยนะครับทุกคนบรรยากาศยามเย็นของที่นี่นะครับผมนี่นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนอีกรอบนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ตกดึกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราเริ่มแล้วนะครับปาร์ตี้วันปีใหม่นะครับผม
ฮักที่เจ้าให้มา
นี่นะครับ
มันมีค่าสำหรับตัวอ้า
ปาร์ตี้ปีใหม่นะครับมีกันอยู่แค่สี่คนนะครับแต่ว่า
ย ให้มา ที่ทำร้ายมัน
ของกินนะครับผม เยอะมากๆเลยทุกคน มีกันอยู่แค่สี่คนนะครับไม่รู้จะมีใครมาหาเราบ้างหรือเปล่านะครับ
ก่อนจะหัวสิมาพัวพันรอ
นี่นะครับผม เราสนุกสนุกสนานตามแบบฉบับของพวกเรานะครับทุกคน นี่นะครับบรรยากาศสนุกมากเลย ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวด้วยกันนะครับผมเสียดายแค่อยู่ไกลกันนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันจะชวนมาเที่ยวด้วยกันนะครับเราจะอยู่จนถึง อ่าเที่ยงคืนเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอยู่จุดพลุด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรารอจุดพลุด้วยกันนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จะมา จับฉลากกันแล้วนะครับนี่นะครับคือบรรยากาศนะครับผม นี่นะครับ กำลังสนุกเลยนะครับทุกคน
ให้เจ้าภาพจับก่อน
ไปไปไปจับก่อน
ปูนั่นล่ะให้ปูจับก่อนเลย
โอเค
ครับบรรยากาศ
จับแล้วก็เปิดพร้อมกันเนาะเอาเอาคนละใบแล้วก็เปิดพร้อมกัน
มีเงินลอยใจนี่
อันอันนี้เบอร์นี่หนึ่งสองสามสี่ อันนี้เจ็ดคนแล้วเป็นปะ หัวเจ้าใส่บ่
บ่เพิ่นจับแต่เมียเพิ่นนั่นล่ะผัวก็ลุ้นน้ำเมีย
อาใช่
นี่นะครับผม
เอาคนละอันเอาคนละอันมา อ่ะเอาแล้วหนึ่งอัน
Lazada แอปสารพัดนึกโหลดเลย อะไรก็มีชอบเฟรนช์ฟราย
ของกินยังเหลือเพียบเลยนะครับเนี่ย
ครีมบำรุงหน้า
ดึกแล้วยังไม่มีคนกินเลยกินแต่ลูกชิ้นปิ้ง
โหลดเลย Lazada
เดี๋ยวเรารอเที่ยงคืนนะครับจุดพลุด้วยกันนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็จับของรางวัลแล้วนะครับทุกคนได้เบอร์สอง จับทุกคนแล้วนะครับ เราสนุกสนานกันนะครับผมเราทำแค่ เล่นๆนะครับผมไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผม
อย่าจบชีวิตย้อนหักเจ้า
ทุกคนจะเห็นว่าของกินเหลือเยอะมากเลยนะครับไม่ค่อยมีคนกินนะครับเพราะเรามีกันแค่นี้นะครับผม ทุกคนอันนี้เราแกะแล้วนะครับเบอร์สองนะครับเราได้เบอร์ซีวิตนะครับผม นี่นะครับผมวิตามินนะครับรสทับทิมนะครับผม ก็เราจัดกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมเราไม่ได้ใส่ราคาสูงอะไรแค่พอมีโมเมนต์แล้วก็สนุกสนานกันในวันปีใหม่นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอนะครับรอเที่ยงคืนนะครับจุดพลุด้วยกันนะครับทุกคน สวัสดีครับสุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผม อ่ะอ่ะออฟอยู่นี่โอ้นั่นนั่นนั่น สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ สวัสดีวันปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับ มีความสุขกันมากๆนะครับผมสำหรับช่องคนจะเที่ยวนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผม